สวัสดีค่ะคุณน่ารักตอนนี้นะคะแมทที่มีชื่อว่า Blox Fruits กันนั่นเองวู้ฮู้ตอนนี้นะคะเผ่ามังกรเนี่ยหลายๆคนนะคะกำลังทำอยู่ใช่ไหมล่ะนี่กำลังทำเหมือนกัน แต่แบบเล่นเผ่ามังกรทีไรนะ ไปลงทะเลซีอีเวนต์ใช่ไหมตายทุกทีเลยไม่ใช่อะไรตกน้ำตาย <laughs> เลยใช้เผ่าเงือกก่อนละกันเนาะไม่ว่าคุณนะคะใช้เผ่าไหน tier ไหนนะคะต่างๆเนี่ยเวลาต้องอัปเกรด tier นะคะ หรือว่าเพิ่มขั้นหรือจะเปลี่ยนอย่างนี้ มันต้องใช้ fragment นะคะ หรือว่าเงินม่วงตรงซ้ายมือนี้ถูกไหมวันนี้นะคะเรามี trick วิธีการฟาร์มเงินม่วงนะคะ หรือ fragment แบบง่ายๆ และไวๆสายโซโล่ได้ สายฟรีก็ทำได้ บอกเลยว่าโคตรจะง่ายแน่นอน
ร้านสปอนเซอร์ DzeedShop มีบริการนะคะของ map Fisch map ตกปลา มี map Blox Fruits All Star Anime Defender Anime Vanguard และก็มีบริการนะคะเติม Robux ราคาสุดคุ้ม และแถมนะคะปลอดภัยได้ไวแน่นอน ใครสนใจนะคะใช้บริการลิงก์นะคะอยู่ใต้คลิปนะจ๊ะร้านของ DzeedShop ชอบชอบชอบ
นี่ตอนนี้นะคะเงิน fragment ของเราอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นนะเว้ย อันนี้เราน่ะจำได้ว่าตอนช่วงที่ Blox Fruits น่ะหักหายอัปเดตไปเกือบเป็นปีน่ะช่วงนั้นขยันฟาร์มมากลงนะคะสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งนะ ขึ้นมาเป็นประมาณ ห้าแสน ได้ เออ โซโล่นะเว้ย บอกเลยง่ายมาก โดยวิธีการใส่โซโล่นะคะ หา fragment นะคะ คือให้ทุกคนมาที่ของเขาเรียกอะไรนะ เป็นเหมือนกับเอ่อ dungeon นะคะ ของการลงดันนั่นเอง มีแค่โลกสองและก็โลกสามเนาะ โลกหนึ่งนะคะจะไม่มีให้คนดูนะคะอัพเวลนะคะให้ถึงมาย้ายเป็นโลกสองหรือโลกสามนะคะ แถวบริเวณนี้ก็ได้นะ โดยการนะคะให้เราเนี่ยไปเลือกซื้อได้เลย จะซื้อแลกเป็นเงินก็ได้ เงินเขียวก็ได้ หรือจะแลกนะคะเป็นผลปีศาจก็ได้ ถ้าใครคนไหนนะคะที่อยากฟาร์มเงินเขียวนะคะ ก็สามารถกดปักหมุดนะคะ ข้างบนได้กันเลยนะคะ จะเป็นคลิปสอนวิธีการฟาร์มเงินเขียว Blox Fruits ฉบับล่าสุดกันนั่นเองอ่าโดยนะคะในต่างๆเนี่ยมันจะมีนานแบบ normal และแบบ hard ถ้าใครอยากเล่น hard ก็ได้นะ แต่มันไม่ค่อยคุ้มในการฟาร์มเงิน fragment นะ ให้เลือกแบบ normal เลือกด่านไหนก็ได้ แต่ส่วนตัวนะคิดว่าดันไฟ อ่า มีดันไฟ มีดันแสง ดันมืด แล้วก็จะมีนะคะ ดันของแมกมาเนี่ย ส่วนตัวคิดว่าเป็นอะไรที่ง่ายนะ ลงเงินได้ดี อ่ะ สมมุติถ้าเราซื้อแมกมามา โดยไม่ใช้เป็นเหมือนกับเป็นของผลปีศาจเนาะ อันนี้เสียนะคะ เงินอยู่ที่ หนึ่งแสน เงินเขียว cooldown ทุกสองชั่วโมง อ่ะ ซื้อไปเลยว่าจะมีนะคะการ์ดมาถูกไหม แต่ถ้าใครคนไหนแบบ เออ เรามีผลปีศาจเยอะๆเนี่ย ให้มันเลือกผลปีศาจดีกว่า อย่างเช่นเราจะเลือกเป็น เอาผลไหนดีวะ ต้องเข้านี้ปะ นี่ไง เออ เอาผลนะคะที่เราไม่ค่อยได้ใช้หรือสะสมนะคะ เยอะๆเนี่ย เข้าไปแลกนะคะ แบบเมื่อกี้ก็ได้นะคะ สามารถใช้ได้เหมือนกัน และนะคะบางคนอ่ะ เอ้ย เอ้ย ผมอยากรู้จังเลยอ่ะ ผลปีศาจหาจากไหนบ้าง อ่า คลิปนี้บอกเลยนะคะ แชร์ที่วิธีการฟาร์มเงิน fragment เงินเขียว และก็ผลปีศาจนะคะฉบับของเราเนาะมาพูดถึงผลปีศาจกันก่อนได้เลย วิธีการตามหาอันดับแรก basic ง่ายๆ คือการสุ่มผลปีศาจแต่มันก็ต้องแลกนะคะ ด้วยการเสียเงินนะคะ ตามเลเวลยิ่งเราเลเวลเยอะก็ต้องเสียนะคะ เงินเขียวที่มากขึ้นตอนนี้มันตันอยู่ที่ สองพันหกร้อย ใช่ไหมใช้เงินเสียอยู่ที่ประมาณ สี่แสน กว่าบาทอาจจะไปเลยพระเจ้าพระเจ้าพระเจ้า โอ้โห ได้ผลมืดมา นี่เอาไปนะคะลงได้กันได้นะ และนะคะถ้าใครคนไหนที่มี game pass นะคะ หาผลเนี่ยก็จะมีผลปีศาจนะคะ drop ทุกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ของตามใต้ต้นไม้นะคะต่างๆ ถ้ามี game pass นะคะของตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยให้คนดูนะคะไปหาง่ายขึ้นเนาะแต่ถ้าใครนะคะไม่มีสามารถไปอุดหนุนนะคะร้านของ DzeedShop กันได้เลยเนี่ยว่านี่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  game pass หาผล อันนี้ปะใช่ไหมใช่ไหม อ่า สองพันเจ็ดร้อย Robux แล้วนะคะมาอีกสองวิธีนะคือการที่เรานะคะรอประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งมันจะมีบอสนะคะตรงกลางแบบตรงเนี้ยที่เป็นบอสโจรสลัดนะมันจะมีโอกาส drop ของผลปีศาจที่มันดีกับไม่ดีนะคะหรือว่าเกลือนะคะตรงแถวนี้นะจ๊ะนี่ก็หาได้เหมือนกันและอีกหนึ่งวิธีคือให้ทุกคนนะคะไปลง sea event นะคะหรือว่าพวกทะเลอย่างเงี้ยมันก็จะมีเป็นพวกเรือนะคะบางเรือน่ะจำได้ว่ามันจะมีเรือที่อืมไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากมาประมาณสามลำจะมีลำตรงกลางนั่นแหละเป็นลำที่โอกาส drop ผลปีศาจเขาเคยได้ผลจากนั้นมาเป็นผลบิ๊กมัมคือแบบ ดีมากเลยโอเค และนี่คือเทคนิคนะคะวิธีการตามหานะคะผลปีศาจเพื่อจะมาแลกดวงดาวสำหรับใครที่แบบมีเงินเขียวนะคะน้อยๆก็ลองไปใช้กันได้นะต่อไปทำอะไรลงดันจ้านี่ในคลิปนี้นะคะถ้ามีประโยชน์ก็ฝากคนดูนะคะช่วยกันกดกระทืบไลค์นะคะติดตามกดแชร์กันด้วยล่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะลงโซโล่ดันก่อนนะจ้าบ๊ายบายใครคนไหนที่จะมาลองเล่นด้วยกันนะคะอย่าลืมติดตามและกดกระดิ่งไปทางหมดกันด้วยนะหรือใครรับเซอร์วีนะครับ map Roblox ต่างๆว่าจะเป็น Blox Fruits map Fish ตกปลานะคะต่างๆเนี่ยก็อย่าลืมนะคะกดติดตามไปทั้งหมดกันด้วยนะคะแล้วก็อุดหนุนนะคะยี่สิบบาทนะคะเพื่อรับเซอร์วีฟรีกันเองบอกเลยคุ้มค่าแน่นอนเอาทรูโซโล่กันต่อได้เลยจ้า